ตรงโน้นคือพระธาตุหลวงนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชม ตลาดธาตุหลวงนะครับกับ เนี่ยข้างหน้านี่แหละครับหน้า วัดพระธาตุหลวงมันจะมี ตลาดหน้าเดินอยู่นะครับระวังรถตุ๊ก รถเยอะหน่อยตอนแรงๆนะครับ ตอนเย็นๆอ่ะได้ละ ของกินเยอะครับตลาดขายของกินขายของสุก
คนเขาเลาะตลาดนะ ตลาดอะไร ไทยกับพระธาตุหลวง ขายกับองค์พระธาตุ โดนแล้วบ่ได้มาเลาะโอ้ คิวปลาหมึกอู้เป็นตาแซ่บ
บาร์บีคิว
คนแบบกำลังเหลือเกียดมาอย่าง ของกินแนวแซ่บๆ
<laughs> ตัวเล็กนี่แบบ ใจยากหน่อย แม่ค้า ขาย อันนี้โซนยำนะเนี่ยนี่นะครับ ยำ มีปูมีหมึก มีกุ้ง โอ้โหผู้หญิงจะชอบเลยอย่างเงี้ย คือพอมันมีเยอะๆแบบนี้นะครับ ไม่รู้จะซื้ออะไรนะผมบอกเลยนะ บอกเลยนะครับ แต่ถ้ามันมีสักไม่กี่อย่างเนี่ยโอ้ยซื้อได้พอมันมีเยอะอย่างนี้แล้วไม่รู้จะซื้ออะไรดี มันน่าซื้อไปหมดนะ คนเยอะครับตรงนี้นะครับตลาดของกินแลงของกินสุกนะครับ อันนี้น่าจะเป็นแม่ค้ามาส่งของ โทษครับ อาหารแบบลาวๆนะพวก แกง หน่อไม้ ลาบ
ลาบปลา ลาบปลาเห็นตู้นะ
ลาบ ดูนะครับนี่ไก่เป็นตัวๆเลยนะฮะเนี่ย จ๊ะเอ๋สาวน้อย ไม่อายไม่กลัวกล้องเลย <laughs> มาให้ยิกแก้มดู มาให้ยิกแก้มเนี่ย <laughs> ไม่กลัวเลยว่าใส่กล้องเลยเดินหน้าใส่กล้องเลยเมื่อกี้เนี่ย สาวน้อย
กินอะไรดีพี่ มีแต่แนวเป็นตาแซ่บเนาะ
หอย หน่อไม้โอ้เพียบเลยครับ เยอะครับ พอมันมีเยอะอย่างนี้ไม่รู้จะซื้ออะไรดีแหละครับบอกเลยนะ มีแต่แนวแซ่บๆแหละครับ
ไปแดงคนลายบัตรกว่า
โอ้นะ ร้านแม่เอ้ย เนี่ยพวกไส้อั่วนะครับ ปิ้งหมูของหวาน อ๋อเพียบเลยครับ ปิ้งเป็ด ดูน่ากินทั้งนั้นเลยนะครับ ขอถ่ายได้ไหมคะเด้อบริซื้อซอยก็ได้ เป็นตาแซ่บขนาดเลย
ถ่ายไปรถมื้อนานซื้อหั่นมาซื้อไอ้
<laughs> แม่ค้าเพื่อนก็ใจดีบอกถ่ายไปรถแต่ก็น่ากินจริงๆเนี่ยเป็ดเป็นตัวนะตัวเท่าไหร่นะแม่ค้าเนี่ย ก็บ่แพงเนี่ย60,000ก็ได้ ก็แพงเลย60,000ก็120 บาทนะครับ ไม่แพง หมูกรอบขายยังไงเป็น ขีด17เจ้าบ่แพงบ่แพง อันนี้สาวน้อยนักเรียน ไม่แพงครับตัวละ120 บาท ไก่เป็นตัวตัวนะครับเป็ดเป็นตัวตัวนะครับ ถ่าย2 รอบแล้วไม่รู้เขาจะเบื่อหน้าหรือเปล่า <laughs> ของกินเยอะมาก นี่นะครับตลาดของกินสุกธาตุหลวง เมืองไซเศรษฐานครหลวงเวียงจันทน์นะครับ